ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ 110-115 เซนติเมตรค่ะ และเราก็จะพับครึ่งนะคะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ 1 นิ้วค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีค่ะที่เป็นกากเพชรนะคะ สีใดก็ได้ค่ะตามที่เราต้องการนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกค่ะ และจากนั้นเราก็จะเตรียมเกสรค่ะไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐาน4ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นนะคะ เส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่1ขึ้นมาตามด้วยเส้นที่2มาประกบกับเส้นที่1ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3นะคะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่4ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็คล้องเส้นที่3ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐาน4เมื่อเราได้ฐาน4แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐาน8ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมด4เส้นค่ะ ค่ะ และเส้นที่4นะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐาน8โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน8แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมาค่ะ และจากนั้นเส้นที่2ค่ะ ไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่1ค่ะ และเส้นที่3ค่ะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ และเส้นที่4ค่ะ มาประกบกับเส้นที่3ค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นที่2ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่3ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่4ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และจากนั้นด้านบนก็จะมี4เส้นนะคะ ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นแรกนะคะ วางลงไปด้านล่างค่ะ เส้นที่2ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงแรกค่ะ และเส้นที่3ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2ค่ะ และเส้นที่4ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โดยใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้ค่ะ ดึงแต่ละด้านเข้าหากันนะคะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะทำการวางทับนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นให้เกิดความแน่นค่ะ และจากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ วางทับไปทางด้านหน้าค่ะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ 3 เส้นค่ะ ทางด้านซ้ายมือประมาณ 3 เส้นนะคะ และเส้นถัดไปเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ วางทับไปเรื่อยๆค่ะ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ 3 เส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ 3 เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่2ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2ค่ะ ดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่3ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่3ค่ะ แล้วเราดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ สอดใต้เส้นด้านหน้า โดยโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ 3 เส้นค่ะ และเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนซ้ำนะคะ ไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นที่เราเตรียมไว้ค่ะ ที่เป็นกากเพชรนะคะ มาสอดนะคะ เข้าไปด้านในฐานลูกส้มนะคะ ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นกากเพชรนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วตัดริบบิ้นให้พอดีกับเส้นสีขาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไล่สอดนะคะ ริบบิ้นนะคะ ให้ครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาประมาณนี้ค่ะและเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านในรอบแรกเลยนะคะ โอเคค่ะตัวอย่างในการทำกลีบด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดค่ะขึ้นมานะคะจากนั้นม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ และใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะและเส้นถัดไปไล่ไปทางขวามือนะคะม้วนโค้งริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ และเส้นที่3ก็จะทำเหมือนกันค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมาม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนรอบแรกจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะแล้วเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะสอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบนะคะโผล่เว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะจากนั้นคู่ถัดไปค่ะเราก็จะไล่วนซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะเมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่2ค่ะ ตัวอย่างกลีบรอบที่2นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดค่ะขึ้นมาจากนั้นเราจะม้วนโค้งเข้าไปด้านในประมาณ1รอบค่ะ แล้วก็จะม้วนเข้าไปด้านในนะคะม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะใช้ปลายสอดตรงกลางกลีบด้านหน้าค่ะที่เราหยิบค่ะตรงกลางนะคะแล้วเขาจะโผล่ลงด้านล่างค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นคู่ที่2ค่ะเราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะเหมือนกันค่ะม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ1รอบนะคะ จากนั้นก็จะม้วนโค้งเข้าไปด้านในเหมือนเดิมค่ะใช้ปลายสอดตรงกลางนะคะกลีบด้านหน้าเส้นที่เราหยิบค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะเราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่2แล้วก็คู่ที่2ประมาณนี้ค่ะและจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8คู่หรือ8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่ทำกลีบรอบที่ 2 จนครบทั้งหมด 8 คู่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ดึงกลีบแต่ละด้านเข้าหากันให้สวยงามค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบที่ 3 ค่ะ ค่ะตัวอย่างนะคะ ในการทำกลีบรอบที่ 3 นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะ ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ ข้ามไป1กลีบนะคะ ม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ สอดกลีบที่2นะคะ ใต้กลีบที่2ค่ะ แล้วโผล่ด้านล่างของกลีบนั้นนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเส้นที่2นะคะ ไล่ไปทางขวามือค่ะ หยิบคู่ที่อยู่ด้านบนนะคะ ขึ้นมาค่ะ อ้อมกลีบคู่ที่เราหยิบนะคะ ด้านหน้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็สอดกลีบที่2นะคะ ใต้กลีบที่2ค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ด้านล่างนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 คู่หรือ 8 เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบรอบที่3จนครบทั้งหมด8คู่แล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จัดกลีบเข้าหากันให้สวยงามนะคะตามที่เราต้องการค่ะและจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำกลีบด้านล่างค่ะตามที่เราต้องการแบบไหนก็ได้นะคะ ค่ะตัวอย่างนะคะในการทำกลีบด้านล่างนะคะตามที่เราถนัดนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะและเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะม้วนโค้งเข้าไปด้านในนะคะแล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดนะคะข้ามไป1กลีบนะคะด้านหน้าค่ะ ค่ะแล้วก็สอดประมาณนี้ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะได้ลักษณะกลีบนะคะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะม้วนโค้งริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะข้ามไป1กลีบแล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะแล้วก็สอดนะคะบนกลีบที่เราข้ามค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะเทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะ พับไปด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วเราก็สอดเก็บใต้เส้นนั้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ เส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ และจากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะและจากนั้นนะคะก็ฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่นะคะ มือใหม่หัดทำด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ